อยู่ๆกรรมการในการแข่งขันละตินแดนซ์ท่านนี้ก็ไวรัลขึ้นมา เพราะลุคสุด elegance ของแก คนดูนึกว่าหลุดมาจากอนิเมะ ในการแข่งขันกีฬา WorldGames ที่จัดขึ้นที่เมืองเฉิงตูประเทศจีน ระหว่างที่กำลังจัดการแข่งขันละตินแดนซ์มีคุณน้าท่านหนึ่งดูโดดเด่นสะดุดตามาก เพราะลุคสุด elegance ของแก ใส่สูทตัวสูงผอมเพรียวมีขาและแขนที่เรียวยาว แถมมีหน้าตาเนี้ยบสุดๆ คุณน้าท่านนี้แกมีชื่อว่าเซอร์จี้ซินกินส์เป็นชาวลัตเวียวัย ห้าสิบห้า ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร และเป็นกรรมการในการตัดสินการแข่งขันละตินแดนซ์ คือแกยืนตัดสินผู้เข้าแข่งขันอยู่เฉยๆนี่แหละครับ แต่ลุคของแกมันดัน elegant สะดุดตาคนดูเหลือเกิน จึงกลายเป็นไวรัลโด่งดังขึ้นมา คนดูหลายคนก็เอาภาพแกไปแชร์เปรียบเทียบกับตัวละครในอนิเมะต่างๆ คือคุณน้าเซอร์จี้นี่แกเป็นนักเต้นละตินแดนซ์มืออาชีพฮะ เป็นครูสอนด้วย เข้าสู่วงการแข่งเต้นมาตั้งแต่เจ็ดขวบ แข่งคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย ดูจากหุ่นแล้วก็ไม่แปลกใจจริงๆนะ